ตื่นเช้ามา ซักผ้าอะไรเสร็จเรียบร้อย มาทาครีม ของญี่ปุ่นดีกว่า เย็นสบายดี ทาแล้วหน้าเย็นเย็นดีสำหรับผิวมาก ครีมญี่ปุ่นลดสิวลดฝ้ารอยเหี่ยวย่น ตีนกา บทใหม่จ้า เนื้อของเขานี่แบบนี้นะจ๊ะ หนานุ่มเนียนมาก เย็นสบายจ้า ทา อย่างเช้า ทาก่อนนอนเช้าเย็นนะจ๊ะ ครีมของเขา นุ่ม นุ่มแล้วก็เย็น ไม่ระคายเคืองต่อผิวจ้ะ เป็นครีม ส่งมาจากญี่ปุ่น ครีมเขา นะคะ นุ่มเนียน นุ่มนวลมากค่ะ นุ่มนวลมากเลยค่ะ ครีมก็เป็นน้ำใสๆน้ำใสๆทุกคน เหมาะกับทุกสภาพผิวนะจ๊ะ ชุ่มฉ่ำออร่า เป็นน้ำใสๆซึมเข้าในผิว